หมูแม่ว่าเฮ็ดให้นะ
บ่เว้า
ไม่ต้อง
บ่ซื้อซื้อบักฮุงมาแล้วนี่สิฟานตำไม่ค่อยกินเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ตำเท่าเดี๋ยวนี้
นี่โอ้คอยนึกว่าเจ้าสร้างไม้ที่ละโอ้บ่เข้าใจกันอีหลีโอ้ยขอโทษขออภัยสิไปเฮ็ดกินให้ไสละบัดนี้
ไปบ๊ายบาย
ไปกรุงเทพ
ไปเฮ็ดไปกรุงเทพคุณบ่ไปกรุงเทพเด้อเด้อจ้า
ไปกับแม่ไหม
ไปไปเลยนะ เดี๋ยวยายตามไปนะ เดี๋ยวยาย
ยายแตนไม่ได้ไปนะ พ่อก็ไม่ได้ไป
เอา
ไปไหมล่ะ
อ่าไป bye bye
ไปอีหลีบอก
เอาแท้บอนี่
เอาแท้เลยเด้อบายบาย
อย่างงอแงนะ มา
พ่อจะไปกับพี่
โอเคนะอาดังเสยเลยบ่น
มาจองกันโดนทำเนี่ยเอา
เอาอะไร
ก็สงสัยจะไปออกนอกบ้านนั่นแหละถึงจะลงได้ลุงมดลุงมดต้องถอยก่อนเลยค่ะลุงมดต้องถอยก่อนเลย ให้ยายได้ไหมอ่ะให้หนูเออ
อืม มามามาไปะ
ลุงไม่ขี่ลงตรงทางนั้นเลย เดี๋ยวไปรับ
พ่อ พ่อเปิดเปิดประทุนรถเลย
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาไป
พ่อพ่อ พ่อไป เนี่ยเนี่ยไปเปิดหลังคาเนี่ย
มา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 ลูกมา
อ๋อ
น้องพลอยไปนั่งรถพ่อแล้วไปเปิดหลังคานะ
ไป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 
ให้พ่อขับพาพาขับรอบบ้านเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเ
นะลูกนะ
โอเคโอเค
ค
เนี่ยเนี่ยเปิดหลังคาเนี่ย
โอเค
เปิดหลังคาบนรถเนี่ย
เหรอ
เออเปิดหลังคาเลยเนาะ
แม่
เหรอเหรอเหรอ
เอ้ยกุญแจรถอยู่ไหนกุญแจรถอยู่ไหน
เราไปปอกุ้งเผานะ อ๋อเราเราไปอะไรนะ ออกุ้งเผานะ
โอเค
เออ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 
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่
หอมสามคนเลย หอมสามคนเลย
เอาจุ๊บแม่จุ๊บแม่
อู้
อืมขอมาลูกขอมาขอมาฟังถูก
โอเค
เอาอันมีอันเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหาให้เดี๋ยวพ่อหาให้ ไป bye bye แม่ก่อน จุ๊บแก้มแม่ก่อน จุ๊บแก้มแม่ก่อน
พี่เอรองเท้าน้องลงมารองเท้าอ่ะคู่หนึ่ง
จุ๊บจุ๊บแก้มแม่ก่อน แม่สู้ๆนะโอ้ย
โอเค
โอเค ไปเลยไปเลยแม่ ไปเลย
ไปลูกไป เดินทางปลอดภัยจ้า
bye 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 แม่
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
พี่แนน ขอบคุณค่ะ ไป แม่ไปละ ไปละ
อันโทรศัพท์ยังคือแกล้งเพิ่นกันแท้ในห้องเพิ่นคือแกล้งแท้
นี่
ใช่ไหมแกล้งกันยามเว้นเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 ดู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 
ของแม่ไม่เปิดแสงสว่างไง
นู่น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 
ไม่ไม่เปิดแสงสว่างตรงนี้ไง
แม่แม่แม่ไปแล้ว
ระหว่างตรงไหนอ่ะ
หน้าจอไง
โอ้ยคิดถึงแม่ไหมเนี่ย
เปิดไม่เป็น อุ้มไว้ก่อน อุ้มไว้ก่อน ไปไปไป
แม่ไปแล้วนะ
เสียงร้องไห้
น้องเพชรดูสิแม่ไปแล้ว
เสียงร้องไห้ตาม เฮ้ย อย่ากัด แม่
แม่จ๋า
แม่จ๋า อืมอย่ากัด ไม่เอา
จับมือแม่ก่อน
โอเคโอเคโอ้จับมือหอมด้วย
โอ้ย
โอเคค่ะ
โอ้ยจะจะชายทางไหน
เดี๋ยวแม่มานะ
โอ้ย
จับมือหน่อยเอาหอม
โอ้ย
บ๊ายบาย
โอเค ไปไหม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับแม่
ไปไหม
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัย
ไปไหม
ทางปลอดภัยครับ
ครับผมขับรถดี
ไปเลย
ๆ วิ่งตามเลย
ล็อกแล้ว
ดูค่ะดูดูดู ไปแล้ว อืมไปแล้ว พ่อพ่อวิ่งตามเลยพ่อ พ่อวิ่งตามแม่ ไปเลย